สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายวิชาเทคโนโลยีกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สัปดาห์ที่ 22 นี้นะคะ เราอยู่ในบทที่ 6 เรื่องไตรกีฬาสมาคมพ่อค้าไข่ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะครูให้นักเรียนทำใบกิจกรรมที่ 6.2 แฟชั่นดีไซน์นะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ คำนวณวิธีการแต่งกายว่าสามารถทำได้ทั้งหมดกี่วิธีนะคะ ในหน้าที่ 51 นะ สัปดาห์นี้นะคะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยค่ะ เปิดไปหน้าที่ 52 นะคะ ใบกิจกรรมที่ 6.3 ประตูมหาสมบัติค่ะ นักเรียนดูคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนทำภารกิจเปิดประตูมหาสมบัติ โดยประตูนี้จะเปิดได้เมื่อวางอัญมณีทั้ง 4 ชนิดลงในกล่องตามตำแหน่งที่ถูกต้อง ภารกิจต่างๆมีดังนี้ค่ะ 1 นะคะ เขียนชื่ออัญมณีลงในช่องว่างของแผนภาพต้นไม้ เพื่อเรียงลำดับอัญมณีในแบบต่างๆนะคะ นักเรียนดูนะคะ เราจะมีอัญมณีให้ทั้งหมด 4 แบบด้วยกัน สีแดงๆก็จะเรียกว่าทับทิมเนาะ สีขาวคือเพชรนะคะ สีเขียวคือมรกต และสีเหลืองคือพลอยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันแรกนะคะ เริ่มจากทับทิมนะคะ ทับทิมเรียงมาด้วยเพชร มรกต แล้วก็พลอยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูเพชรก่อนนะ เพชรก็จะแยกออกไปอีกนะคะ เป็น2ทางเลือกใช่ไหมคะ ในช่องสี่เหลี่ยมจะมีให้เราเติมลงไปว่าเราจะเติมอะไร อัญมณีอันไหนลงไปดี ในเมื่อเริ่มต้นเป็นเพชร ว่างไว้เราก็เป็นพลอยนะคะ ข้างล่างเป็นเพชร แล้วก็เป็นพลอย แล้วก็เป็นมรกตนะคะ เพราะฉะนั้นช่องที่เราควรจะต้องเติมนักเรียนรู้หรือยังคะ อะไรหายไปเอ่ย นักเรียนเติมลงไปได้เลยนะคะ มรกตนั่นเองค่ะ มันก็คือจะสลับตำแหน่งกันนั่นเองใช่ไหม ถ้าข้างหน้าเป็นพลอยข้างหลังก็ต้องเป็นมรกต ข้างหน้าเป็นมรกต ข้างหลังก็จะเป็นพลอยนั่นเอง เรามาดูสายที่2 2นะคะ ทับทิมเป็นเมนหลักเลยนะ รองลงมาก็คือมรกตใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนดูที่มรกตก็จะแยกออกเป็นอีก2ทางเลือกนะคะ ข้างบนเนี่ยมรกตแล้วก็จะเป็นเพชรเป็นพลอยแล้วก็เป็นเพชร ส่วนข้างล่างก็เป็นเพชร ช่องว่างก็ควรจะเติม พลอยนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ แค่สลับตำแหน่งกันเท่านั้นนะคะ ส่วนทางเลือกสุดท้ายที่ พลอยที่เป็นพลอยนะคะ อันนี้สลับกันเรียบร้อยถูกต้องแล้ว เพราะฉะนั้นใน5ที่52นะคะ นักเรียนเติมลงไปได้เลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ทีนี้เมนหลักจะเป็นพลอยบ้างนะคะ เป็นพลอย ทางเลือกที่1เริ่มต้นด้วยทับทิมนะคะ ทับทิมมรกตแล้วก็เพชร สังเกตว่าจะไม่ซ้ำกันเลยเนาะ แล้วก็จะมีทับทิมเพชรมรกตนะคะ ทีนี้ช่องว่างข้างล่างทางเลือกที่2เราควรที่จะเติมอะไรดีคะนักเรียน มีพลอยแล้วนะคะ ข้างในเป็นทับทิม เพราะฉะนั้นข้างนอกก็จะต้องเป็น มรกตนั่นเองค่ะนักเรียนเติมมรกตลงไปเลยนะคะ พอข้างในเนี่ยเป็นเพชรเป็นทับทิม เมนหลักก็คือพลอย เพราะฉะนั้นตรงกลางที่หายไปก็ต้องเป็นมรกต มันไม่ยากนะคะ นักเรียนเราแค่สังเกตว่าอะไรหายไปแล้วเราก็นำมาเติม เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะวนอยู่แค่อัญมณี4แบบนั่นแหละนะคะ ข้างบนมีละทับทิมนะคะ มีมรกต พลอยเป็นเมนหลัก อะไรหายไปคะ นักเรียนดูนะ ใช่แล้วค่ะ เพชรหายไปอะไรหายไปเอานั้นมาเติม เทคนิคง่ายๆนะคะ เราดูว่าช่องข้างบนเนี่ยว่างทั้ง2ช่องให้เราเติม แต่เราจะเติมอะไรได้เราดูข้างล่างก็ได้นะคะ ข้างล่างมีมรกตแล้วก็ทับทิม เพราะฉะนั้นข้างบนก็ต้องเป็นทับทิมมรกตเห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะทางเลือกนี้นะคะ ก็คือสลับตำแหน่งแล้วก็อะไรหายไปเอาอันนั้นมาเติมนะคะ มาดูต่อค่ะ เมนหลักเป็นมรกตค่ะ เราก็ไปดูทางเลือกหนึ่งนะ สายแรก เพชรค่ะ แล้วก็ตามด้วยพลอยทับทิมนะคะ อีกอันนึงก็เป็นทับทิมที่หายไปก็ต้องเป็นอะไรคะ พลอย ที่หายไปก็ต้องเป็นพลอยนะคะ ต่อมาค่ะ เมนหลักเป็นมรกตละ สายแรกเป็นเพชร ข้างล่างเป็นทับทิม อะไรหายไปคะนักเรียน พลอยหายไป พลอยหายไปก็เอาพลอยมาเติมนะคะ แล้วก็สายแรกเป็นทับทิมเพชร ข้างล่างก็ต้องเป็นเพชรกับทับทิมนะคะเอาลงมาเติมได้เลยเนาะ เติมช่องว่าง ส่วนข้างล่างนะคะ ทับทิมเพชรพลอย แล้วก็ทับทิมพลอยเพชรนะคะ เรียบร้อยเลยทั้ง4แบบไม่ซ้ำกันนะ ไม่ยากเลยนะคะ อะไรหายไปเอามาเติมค่ะ อีกหน้าหนึ่งนะคะ อีกข้อหนึ่ง อันนี้เป็นเพชรเป็นเมนหลักเลยนะคะ ข้างบนเป็นทับทิมค่ะ แล้วก็มีช่องว่างเว้นไว้ แล้วก็เป็นมรกต ส่วนข้างล่างเป็นมรกตพลอย เพราะฉะนั้นอะไรหายไปคะ พลอยหายไปค่ะ เอาพลอยมาเติมนะคะ ส่วนสายที่2พลอยก็จะมีมรกตทับทิม ทับทิมมรกต อันนี้เรียบร้อยแล้วนะ สุดท้ายที่หายไปคืออะไรหู อันนี้นี่หายไปทั้งยวงเลยหมดเลยนะคะ ที่หายไปก็คือมรกตนั่นเองค่ะ เรามีเพชร มีมรกตต่อไปเราก็เติมพลอย แล้วก็ทับทิม แล้วก็ส่วนอีกอันนึงก็ง่ายแล้วค่ะ ก็จะเป็นทับทิมและพลอย ก็สลับกันไป อันไหนหายไปเราเอามาเติมไม่ยากเลยนะคะ ในหน้าที่ 53 เนาะ ใครไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถหยุดคลิปได้ก่อนเนาะ แล้วก็เขียนตามลงไป ถ้าเกิดสับสนงงหยุดคลิปก่อน แล้วลองดูในแบบฝึกหัดดูก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ยากเลย แค่อะไรหายไป แล้วก็เรียงยังไงก็ได้ให้ไม่ซ้ำกันนะคะ เพื่อสร้างทางเลือก นักเรียนนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งงานมาได้ที่ LINE Official เดิมของครูเลยนะคะ ส่วนใครที่ยังมีงานค้าง ต้องการติดตามงานค้างนะคะ นักเรียนสามารถดูได้ที่ช่อง YouTube ของครูเลยนะคะ แล้วก็ส่งงานย้อนหลังได้ที่ LINE Official ของครูนะ นักเรียนควรจะเริ่มตามงานได้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราออนไซต์เนี่ย การบ้านนักเรียนจะเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นตามให้เป็นปัจจุบันนะคะ เราจะได้ไม่ต้องมีงานค้างกัน มีคะแนนเก็บเราก็จะได้ทำคะแนนดีๆนะคะ เวลาสอบปลายภาค นักเรียนก็จะมีทั้งคะแนนเก็บ มีทั้งคะแนนสอบ เราก็จะเลื่อนชั้นกันอย่าง สบายๆเนาะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ